ผมเกรงว่าไม่ต้องระยะยาวอะครับ เกรงว่าเพราะมีโควิดเนี่ยมันเร่งปัญหาทุกอย่างให้เกิดขึ้น เพราะเดิมทีเนี่ยก่อนโควิดเนี่ยคุณยังนึกว่าคุณจะกล้อมแกล้มขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปได้โดย 2 อย่างคือ 1 การท่องเที่ยวกับ 2 ความหวัง EEC คราวนี้การท่องเที่ยวนี่ปิดไปเลย EEC ผมคิดว่าก็เดินยากถ้าคุณบอกก็ต้องกักตัวนักธุรกิจ 14 วันเขาถึงจะมาลงทุน EEC ใครเขาจะมา แล้ว EEC เนี่ยโครงการ 5 โครงการเร่งด่วนใน 3 อันแรกก็เดี้ยงไปแล้ว ก็คือรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน การให้การบินไทยทำอู่ซ่อมเครื่องบินที่อู่ตะเภาและการพัฒนาเมืองอู่ตะเภา3 ตัวนี้คุณทำเพื่อการท่องเที่ยวทั้งสิ้น คุณไม่ต้องทำแล้ว 3 ตัวนี้ คุณเหลืออีก 2 อันที่รัฐบาลบอกยังจะทำอยู่ ก็คือท่าเรือมาบตาพุดกับท่าเรือแหลมฉบัง ซึ่ง 2 อันนี้ก็พึ่งการส่งออก แต่ส่งออกคุณเพิ่งติดลบไป 10% ความเร่งด่วนมันก็ ลดลง ฉะนั้น 5 โครงการของ EEC เนี่ยดูท่าทางมัน เดิมที่บอกเร่งด่วนสำคัญมากจะมีตัวขับเคลื่อนเนี่ยมันขับเคลื่อนไม่ได้ทั้ง 5 ตัวเลยความเห็นของผมฉะนั้นเครื่องที่คุณนึกว่าจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยคือท่องเที่ยวบวก EEC มันดับทั้ง 2 เครื่องเลย